สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาคิดหาเปอร์เซ็นต์ง่ายๆในใจกันนะครับที่หลายคนสงสัยว่า คิดเปอร์เซ็นต์ในใจง่ายๆมีไหม คำตอบก็คือมีนะครับ แล้วมีเราทำอย่างไรเอาไปดูวิธีการกันนะครับวิธีการก็คือจับเปอร์เซ็นต์คูณจำนวน แล้วเลื่อนจุดทศนิยมของผลคูณไปทางซ้ายสองตำแหน่ง จับเปอร์เซ็นต์คูณจำนวนแล้วเลื่อนจุด ทศนิยมของผลคูณไปทางซ้ายสองตำแหน่งนะครับ อย่างเช่นว่าจะหา จะหา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบ เราก็จับ แปดสิบ คูณ ยี่สิบ นะครับ แปดสิบ คูณ ยี่สิบ แปด คูณ สอง ได้ สิบหก เติมศูนย์ไปสองตัวนะครับเขียนเป็น หนึ่งพันหกร้อยจุดศูนย์ศูนย์ นะครับจำนวนเต็ม สามารถทำให้เป็น ทศนิยมได้ก็คือเติมจุดศูนย์ศูนย์เข้าไปได้นะครับ ทีนี้เลื่อนจุดยังไงนะครับเลื่อนจุดทศนิยมมาทางซ้ายสองตำแหน่งก็จะได้สิบหกอย่างนี้ครับเดิมจุดทศนิยมอยู่ตรงนี้นะครับเลื่อนมาทางซ้าย สองตำแหน่งหนึ่ง สองก็มาโผล่ตรงนี้นะครับ จำนวนทางซ้ายของจุดก็จะเป็นคำตอบของเรานะครับ ในที่นี้ก็คือสิบหกนั่นเอง นะครับเอาแล้วสรุปเป็นสูตรได้ไหม ได้นะครับสรุปเป็นสูตรได้นะนั่นก็คือ เอาเปอร์เซ็นต์คูณจำนวน เลื่อนสองจุด เอาใหม่อีกครั้งนะครับเปอร์เซ็นต์คูณจำนวนเลื่อนสองจุดนะครับ ไปลองทดสอบกัน เดี๋ยวก่อนที่จะไปทดสอบกัน อาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมต้องเลื่อนสองจุดนะครับเหตุผลที่เลื่อนสองจุดก็เพราะว่า เราหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับก็เลื่อนไปทางซ้ายสองจุดนั่นเอง นะครับ ไปทดสอบกันนะครับลองดูหาคำตอบภายในหนึ่งนาทีหรือหกสิบวินาทีนะครับข้อหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบ เป็นเท่าไหร่ข้อสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบข้อสาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบข้อสี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบ ข้อห้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบเป็นเท่าไหร่เอาลงมือทำภายในหนึ่งนาทีจับเวลา เอาละน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับไปตรวจสอบคำตอบกันเลยนะครับข้อหนึ่งตอบยี่สิบสี่ข้อสองตอบเก้าข้อสามตอบยี่สิบเจ็ดข้อสี่ตอบ ยี่สิบแปดจุดห้า ข้อห้าตอบ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เป็นไงครับถูกทุกข้อไหมครับถูกทุกข้อนี่เก่งมากเลยนะครับคิดในใจได้เก่งมากแล้วก็ ที่ฟังมาทั้งหมดได้เข้าใจนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับก็อย่าลืม ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ